สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็รวมลาวนะคะ ก็จะมีลาวเอ็กซ์ตร้า ลาวทีวี ลาวสตาร์ ลาว HD ลาวสามัคคี ลาวกาชาดนะคะ ส่วนลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP แอดจะทำให้อีกคลิปนะคะ เพื่อนๆจาก แอดคำนวณไม่ทันนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ เมื่อวาน 160 และ 44 นะคะ 160 และ 44 60 นี้เลขธูปนะคะ เมื่อวานเนาะ เข้าที่ชุดกันนะคะ 60 เนาะ จากสูตรการคำนวณมันมี 9 นะคะ แอดก็เลย ติดเป็นชุดกันให้เป็น 60 นะคะ แต่ว่าตัวที่แอดเน้นให้นะคะ 60 เนาะ ชุดกันแต่ก็ยังเน้นให้นะคะ แล้วก็ลาวทีวีนะคะ ลาวทีวี 409 และ 61 409 และ 61 น่าเสียดายนะคะ ไม่ได้ติด 90 ให้นะคะ เมื่อวานเนาะ เลขธูปนะคะ 6090 นะคะ ส่วนลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ 806 และ 95 นะคะ 806 เข้าในตาราง 3 ตัวนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้าเด่น 0 เด่น 0 เด่น 6 นะคะ เด่น 0 เด่น 6 วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะเข้าที่ 06 ตรงๆนะคะ ส่วนล่าง 95 นี่แอดให้ 65 มีใครกลับหัวหรือเปล่านะคะ ถ้าใครกลับหัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ 65 เป็น 95 นะคะ เมื่อวานเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาว HD ลาวสามัคคี ลาวกาชาดเมื่อวานหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ลาวกาชาดเข้าแค่ในตารางนะคะ 01 ค่ะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ 6 นะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ คำนวณตามสูตรเนาะ ได้แนวทางก็ นำมาแบ่งปันนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าลองพิจารณาดูก่อนเด้อ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ เมื่อวานฮานอยนี้ก็ปังมากนะคะ ฮานอยของเรานะคะ เลขธูปนี้ก็เด้งๆเลยนะคะ แล้วก็เลขคำนวณเนาะ ก็ใครที่รับชมนะคะ ก็ถ้ามีโชคมีลาภก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานแอดรวมให้ทั้งดาวโจนส์ทั้งฮานอย แล้วก็ รวมลาวนะคะ คนดูก็น้อยนะคะ บางทีแอดคิดว่าถ้าหยุดสงกรานต์แอดจะหยุดหรือยังไงนะคะ รอลุ้นไปด้วยกันนะเพื่อนจ๋า ถ้ายังมีคนขอมาแอดก็จะลงให้นะคะ แต่ถ้า ยอดวิวยังน้อยอยู่แอดก็คงต้องหยุดก่อนเนาะ เพราะว่าแอดก็จะกลับบ้านนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ พรุ่งนี้นะคะ มาตามต่อที่ ลาว HD นะคะลาวเอ็กตร้า ลาวทีวี ลาวสตาร์จดไว้แคปไว้นะคะระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยนะคะ ตามต่อที่ลาว HD ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวกาชาดนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ เลขธูปแอดลงให้เฉพาะในกลุ่มนะคะเลขธูปเนาะปังนะคะหลายๆแนวทางเลยนะคะที่FC นะคะในไลน์เนาะเอาไปใช้นะคะก็ได้กันหลายรอบเลยนะคะบางทีก็เข้าลาวดาวโจนส์หรือว่าหุ้นต่างๆนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อสำหรับลาว HD ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะของวันนี้ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครก็ถ้าใครกลับบ้านนะคะต่างจังหวัดเนาะช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทาง ปลอดภัยนะคะทั้งไปทั้งกลับนะคะแอดก็จะกลับพรุ่งนี้นะคะ ถ้าแนวทางคิดได้เร็วก็จะลงให้เร็วนะคะเพื่อนจะถ้า ยุ่งๆก็อาจจะไม่ได้ลงให้เด้อพี่น้องจ๋าแอดก็จะจุดแค่เลขธูปส่งให้เฉพาะในไลน์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า